โอ้ยสวยมากเลยลูก อ่อนละมุนมากเลย
คิดถึงจนเป็นบ้า
สวย
กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สาง แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวกะจมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสั่นนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่าอายวุ่น และคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเจ้า น่ารักจนฟ้า สลายลม และยานตะวันเป็นคม ยานพี่มีคู่ไว้ สิทางให้ รักภาวะ สาวเจ้านา น้อย ยังคอยอาย
สวยมากเลยลูก ใช้เวทีให้เป็นประโยชน์ลูก ใช้เลย ใช้เวทีเลย นั่นแหละ ถ้ามันได้เทคเดียวพ่อเอาเลย
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ลงหัวนอนภาวะทุกวัน
ดี
หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง
ดี
ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น
สวย
ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น คุณเขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะ
สวย
เห็นใจสาวหน้าบ่อาย
ด
เห็นใจีสาวหน้าบ่อายขึ้นเดินง่ายมองฟ้ากอดเข่าเสียงมาเฮานั่งคิดว่าอายเดินผ่ายห่มมาคาสองยามแล้วก็ไม่นอน
สวยมากลูก สวยมากเลย
สองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงแมงซอนร้องส่งใจเหงาแสนโศกอับโชคนอเราแสนโศกอับโชคนอเราต้องนอนรอเขาหนาวใจไรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม
สวย
สาวชาวนาเกิดมามีกรรม
นั่นแหละ
เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวช วนานอนภาวะทุกคืน
ดีมากเลยไป สวยมากลูกสวย ใช้เวทีให้คุ้มลูก นั่นละ สวยมากเลยสวยมากเลย
เห็นใจสาวหน้าบ่อาย
สวย
เห็นใจสาวหน้าบ่อายขึ้นนั้นง่ายมองฟ้ากอดเขาเสียงมาเฮานางคิดว่าอายเดินผ่านห่มมาคาสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงแมงซอนเราส่งใจเหงาแสนโศกอับโชคนอเราแสนโศกอับโชคนอเราต้องนอนรอเขาหนาวใจไรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม
โอ้โห สวยมากลูก
เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน
โอ้ยสวย จัดการกับพื้นที่แล้วลูกจัดการกับเวทีเลย นั่น สวยมากเลย มาสู้กล้องมาเลย3 2 คัดโอ้โหสวยมากเลยลูก
เข้ารุดเข้ารุด เข้ารุดแท้
เทคเดียวนี่มันผ่านเลยนะ แต่ว่าพ่ออยากได้ตอนเกิดที่พ่อจะโค้ดหน้าหนูแล้วพ่อจะโค้ดเอาหน้า นะ พร้อมยัง
ยิ้มสวยไหมคะ
สวยลูก
เอายิ้มสวยๆใช่ไหมคะ
ยิ้มให้สวยที่สุดในโลกเลยลูก
ถึงไหนเนาะ
ซาวพร้อมหรือยังซาว
พร้อมครับ
อ้าวศิลปินพร้อมนะนับนะ
ยิ้มสวยๆว่าซั่น
พร้อมก็พร้อมค่ะ
<laughs> มักแต่คำนี้แหละ
5 4 3 2 action
เอาแบตหมดแล้วครับ
โอ้
เปิดโทรศัพท์น้องเพื่องแบตเบิดแล้ว
ที่พี่เอาโทรศัพท์ไปอย่ามาใกล้ๆหนูก็ได้
โทรศัพท์ต้องเอาไว้ตรงนี้ คุณนายโทรไปแบตเบิร์ดเร็วๆเร็วๆ นั่งตรงนี้พี่นั่งลง
แบตเราหมด
แต่ละมือแต่ละเดย์มีแต่แนว แต่ละมือแต่ละเดย์มีแต่แนวบอกโอเคไว้สิ มา
พร้อมนะ พร้อมแล้วนับนะ
อ๋อแบตหมด
5 4 3 2 action ยิ้มให้ขาดไปเลยลูกเอาให้สวยเต็มที่ไปเลย สวยมากเลย
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี ตา แม้แต่เดินแต่ยังก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามกินข้าวกะจมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสั่นนอนนะเป็นห่วงหลาย จนว่าอายวน และคิดฮอดคุณโสธา หัวอกสาวเจ้าน่า รักจนฟ้า สลายลง และยานแต่วันเป็นของ ยานพี่มีควาย
สวยสวยลูกสวยไปเรื่อย
สิทำให้ รัก
ๆยิ้มมา
ภาวะ
ยิ้มมา
สาวเจ้านา
เออ นั่น
น้อง
ละมุนมากเลย
ยังคอยอุ้ยโอ้
ไปเลยไปเลย
ย
<laughs>
ตื้อก็เด็ดเลย
ไปเลยลูกเอาเลยนั่น นี่
อ่อนช้อยมากเลยลูก เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยสวยสวย
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน นี้ไกลตาจาก